วันนี้เรามาแนะนำโดรน JA888 ในเวอร์ชั่นใหม่ มี 3 สีนะครับ ส้ม แดง และขาวนะครับ มากับรีโมทตัวใหม่ รีโมทใช้แบตเตอรี่ 2A 3 ก้อน พร้อมที่ล็อกโทรศัพท์ในตัว โดรนมีการ์ดกันใบมาให้ 4 ใบ มีใบพัดสายชาร์จ และคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้เราสามารถสแกน QR code เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มาใช้สำหรับโดรนตัวนี้นะครับ เพื่อดูภาพบันทึกภาพทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอนะครับ มีทั้ง iOS และ Android นะครับ โดรนตัวนี้แถมกล้องมาให้ฟรีๆเลยนะครับ เป็นกล้องขนาด 720p เชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ระหว่างตัวโดรนและโทรศัพท์นะครับ เรามาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ เมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะครับ เราก็เปิดโดรนนะครับ โดรนจะกระพริบนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อรีโมทนะครับ ด้วยการดันสติ๊กขึ้นไปข้างบน กดลงข้างล่างนะครับ ไฟกระพริบก็จะหยุดนิ่งนะครับ ตอนนี้เราจะมาเชื่อมต่อ โทรศัพท์ให้เข้ากับโดรนนะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับ ไปที่ KY720 นะครับ อันนี้คือ Wi-Fi ของโดรนที่ปล่อยออกมานะครับ เราไม่ใช้ Wi-Fi บ้าน ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับ 3G 4G หรือ Wi-Fi บ้านแต่อย่างใด พอเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอนะครับ ไปที่แอปที่เราโหลดมา มันชื่อว่า FHD FPV นะครับ กดเข้าไปที่แอปนะครับ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้ครับ กดไปที่ Play ปุ๊บ ตอนนี้กล้องได้ส่งสัญญาณภาพมาที่โทรศัพท์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายดายนะครับ นี่อันนี้เราใช้ iOS โหลดมานะครับ วิธีการเล่นโดรนนะครับ ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ เราทำการ calibrate ก่อนนะครับ โดยการกดลงมาตรงๆ และถ่างออกนะครับ กดสติ๊กทั้งซ้ายและขวาลงมาตรงๆ และถ่างออก นี่โดรนพร้อมใช้งานแล้วนะครับ มีกล่องสวยงามนะครับ เราจะสตาร์ทโดรนนะครับด้วยวิธีการ ดัน stick ขึ้นไปข้างบน โดรนก็จะติดนะครับอันนี้ก็พร้อมบินเลยนะครับ บังคับคันเร่งด้วย stick ด้านซ้ายมือนะครับดันขึ้นไปเบาๆมันก็เริ่มยกตัวขึ้น อันนี้ผมบินอยู่ในที่แคบๆนะครับ กับ ลงมาปุ๊บสัมผัสพื้นโดรนก็จะดับนะครับ สตาร์ทอีกครั้งแล้วก็ดันขึ้นไปก็สตาร์ทแล้วนะครับ